จุดนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว ชุดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับมันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของรถไถคูโบต้า L ห้าสิบ นะครับนี่ครับ แต่ละรุ่นจะมีชุดสวิตช์แรงดันไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับมันจะมีช่องโล่งๆนะครับ มีโอลิงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับข้างในนะครับ มันจะมีสปริงนะนี่ครับ ดูดออกนะครับ เป็นลูกถ้วยนะครับ อ่านะครับ ดูดออกอย่างนี้นะครับจับไหมครับ แล้วก็จะมีสปริงนะครับ อ่า นะครับนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ ชุดเรียกว่าชุดแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปครับผม ชุดนี้ถ้าอ่าเวลาทำเครื่องนะครับ หรือมันตันนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องไม่วิ่งนะครับ รถก็อาจจะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเครื่องน็อกนะครับ ข้อเหวี่ยงละลายชับละลายได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะครับที่มีการถอดเปลี่ยนนะครับ หรือซ่อมนะครับ ให้เราถอดทำความสะอาดจุดนี้ด้วย นะครับผม นะครับ จัดตรงๆครับผม นี่ นะครับ ปิดคืนครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม